วันนี้หนูจะเล่นไดโนเสาร์
Farm Animal หรือเปล่าคะ
อันนี้อ่านว่า buffalo แมวแมวแมว kitten อันนี้คืออะไรคะ
Kitten
Cat. Yes.
ไหนพูดอีกทีได้ไหมคะ
Cat. Cat.
สะกด
C A T.
อันต่อไป
อะไรคะ Chick. Chick.
Spell
C H I C K อันนี้คืออะไรจ๊ะ ข้าว Cow. C O W. อันนี้คืออะไร Dog. D O G.
อ่านอีกทีได้ไหมคะ
G O T. G O T.
Dog.
Donkey. Donkey.
Donkey.
Duck. เป็นตัวอะไรนะ Duckling. Goat. แม่เอามันมาให้หนูสิ Swan.
อะไรนะคะ
Goose. Hen. Horse. Lamb. Lamb.
มิลาพูดสิคะ
Lamb. Lamb. Penguin.
Guinea pig.
ฮะ
Guinea pig.
หนูไม่ดูจีนี่สิ
หนูไม่รู้จักตัวนี้เหรอคะ หนูตะเภา ไม่เคยเห็นใช่ไหม
Pig. Pig. Pig.
Piglet.
Piglet เหมือน duckling.
ใช่ เป็นลูกหมู
Puppy.
ขออีกทีได้ไหมคะ ไม่ได้ยินเลยค่ะ
Puppy. Puppy. Rabbit. อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย Rat.
Rooster, rooster, rooster. Swan. Sheep. Squirrel. Turkey.
หมดแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมติดตาม กดไลค์
แล้วก็กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์ แล้วก็ดูคลิปด้วยนะคะ
กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย Swan. Swan. Rooster. เดี๋ยวแป๊บนึง Rooster.
เก่งนะเนี่ยเรา
Rat. Rat. ต้องมีไทยทีด้วยนะ Rat. Rat. Rabbit. Puppy. Piglet. Piglet. Pig. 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 Guinea pig. Jack pig.
Guinea pig.
Guinea pig. Guinea pig. Lamb. Lamb. Horse. Horse. Hen. Hen. Goose.
Wow.
Duck. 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 Donkey. Donkey. Dog. Dog. Buffalo. Buffalo. Kitten. Kitten. Duckling. Duckling. Cat.
Cat. จบแล้ว
จบแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะ กดแชร์ด้วยค่ะ
กด Subscribe ด้วยค่ะ
กด Subscribe ด้วยค่ะ
ตามมิระด้วยนะคะ
ตามมิระด้วยนะคะ
เพื่อนหนูชื่ออะไรคะ
เปมี่เปมี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย